สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ ยูไนเต็ด คู่นี้แข่งขันกันในวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สาม เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ลีดส์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ สิบ เสมอ สี่ และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน ผลคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ แปด เสมอ ห้า และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ หนึ่ง และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ แปด เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ลีดส์ ยูไนเต็ดบุกไปเยือนทางด้านบียาร์เรอัล ผลคือเสมอกันไป สอง ประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สาม เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ ยูไนเต็ด ผมขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านชนะทางลีดส์ ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ พวกเขาชนะทั้งหมด ห้า เกมครับผมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเชลซีนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันที่ สิบ เดือนเมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ คริสตัล พาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ผลคือเชลซีบุกไปชนะด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสี่ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ สาม และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเชลซีนะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่าซูเปอร์คัพเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ เชลซีสามารถชนะทางบียาร์เรอัลไปได้ด้วยสกอร์รวม เจ็ด ประตูต่อหกครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านคริสตัล พาเลซนะครับ พวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ ห้า และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านคริสตัล พาเลซนะครับ อยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ คริสตัล พาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ด ผลคือคริสตัล พาเลซเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านเชลซีนั้นดีกว่า วันนี้จากการที่เชลซีต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซผมมั่นใจว่าทางด้านเชลซีสามารถเปิดบ้านชนะทางคริสตัล พาเลซไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างนอริชซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สอง เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้นะครับ พวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอได้เลย แพ้ไปทั้งหมด สอง เกมรวดครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนั้นนะครับ นอริชซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ผลคือลิเวอร์พูลบุกไปชนะด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้นะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ ห้า และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านนอริชซิตี้นะครับ อยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ นอริชซิตี้บุกไปเยือนทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ผลคือนอริชซิตี้บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ หก และแพ้ สอง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ อยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ สิบ เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่า ผลคือลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สอง เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองเกมนั้นเป็นทางลิเวอร์พูลที่สามารถชนะไปได้ วันนี้จากการที่ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนทางด้านนอริชซิตี้ ผมขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลสามารถบุกไปชนะทางนอริชซิตี้ได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอเพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ